สวัสดีค่ะ วันนี้เราเป็นหนึ่งวันของครอบครัว ไปเรื่อยๆ
ไม่เรื่อยอะ
ไปสุดที่ตรงไหนก็ไม่รู้
ไม่เรื่อยอะทำหลายอย่าง
เขาหมายถึงว่ากิจกรรมไงคำว่าเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ
มีหลายกิจกรรม เดี๋ยวจะไปทำใบขับขี่สากลนี่เป็นการเตรียมตัวไปญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเราจะไปโรดทริป ที่ ซัปโปโรค่ะ ก็คือไปรอบนี้จะ มีการเช่ารถแล้วก็ขับเที่ยวที่นู่นก็เลยต้องไปยื่นทำใบขับขี่สากล ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่ใช่อุปกรณ์ เอกสารที่ใช้
พาสปอร์ตรูป
มีพาสปอร์ต มีรูปถ่ายเนาะ
ไม่เคยเปลี่ยนชื่อ
เอกสารเปลี่ยนชื่อนามสกุลเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
บัตรประชาชน
มีบัตรประชาชนด้วยเหรอ
ไม่
แล้วก็มีเงิน
พาสปอร์ตต้องตัวจริง
ประมาณ500 บาททุกอย่างเป็นตัวจริงหมดเลย
แล้วก็
แล้วก็
505 บาท
505 บาทมั้งแล้วก็ไปยื่นที่ขนส่ง
แล้วมีที่เดียวเลยนะ
ที่จตุจักรเหรอ
อืม
อ่ะ โอเค ถ้ากรุงเทพก็ไปจตุจักรนะจ๊ะ
ไม่ให้อ่ะ
ทั่วประเทศเลยเหรอ
ทั่วประเทศ
ต้องมาที่เดียวเลยเหรอ
น่าจะใช่นะเพราะว่ามันไม่ได้มีเขียนบอกว่าไปจังหวัดอื่นที่เป็น center ได้
อ่ะ ไม่รู้นะ ทุกคนลองไปหาข้อมูลว่า ถ้าเป็นภูมิภาคเราอะไปที่ไหนได้บ้างเนาะแต่ถ้าเป็นแถว
อะไรคือภูมิภาคอะ
ภูมิภาคก็คือ ภาคอะภาคแถวแถวเราอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็ จะไปจตุจักรกัน เจอกัน เดี๋ยวไปดูว่าใช้เวลานานไหม ดู ทำอะไร
ฮะ
เราอยู่ที่ไหนคะ
ห้าง
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เราจะมาทำการถ่ายรูปก่อน คนที่ทำคือป๊าป๊านะคะ คนที่ทำคือป๊าป๊า เราจะมาถ่ายรูปกันก่อน
บุกเลยไง
นี่น่ารักมากเลยทุกคน นี่น่ารักมาก มีแก้วมีขวดพลาสติก มีแบบ น่ารักมากเลยอ่ะ ตอนนี้ชอบ Hello Kitty ที่เป็นสีแดงอ่ะ แดงน้ำขาวน้ำเงินอย่างเงี้ย ชอบมาก อุ้ยน่ารักอ่ะ
ว่าน้อยมากอ่ะ
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
น้อยอ่ะ
ซินนามอนมันน้อย อุ้ยอันนี้น่ารักก็ไปเล่นไปเล่น
อุ้ยชิมว่าเยอะเลย
อุ้ยอันนี้น่ารักต้องเป็นสีนี้เท่านั้นเลย ถ้าเป็น
ฉันต้องการสีนี้เท่านั้นเลย
ฉันต้องการสีว้าย น่ารักมากเลย
อยากได้
เธอมีเงินจ่ายปะล่ะ เธอเอาเงินมาจ่ายสิ
ผมไม่รู้ไงมันเท่าไหร่
นี่ไงเธอก็ดูราคาตรงนี้สิ มันเป็นหน้าตาแบบไหน อันนี้มันเป็นน้ำร้อน สเตนเลส 650
ไม่เอาแน่นอนเงินหนูน้อย
อุ้ยน่ารักมาก มีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด กล่อง ว้าย เท่าไหร่ 390 125ว้ายน่ารัก เนี่ย
แม่
อย่าไปจับนะดูเฉยอลังการมาก
อะไรอ่ะ
พวงกุญแจ พวงกุญแจ เยอะมาก
อะไรอ่ะโอ๊ย
ไหนดูดิ
เฮ้ยเป็นไม้บรรทัดก็ได้นะเป็น
โพอันนี้เรียกว่าอะไร โพจังโกะ โพจังโกะ
อ่าฮะ
พวงกุญแจ มีไหม มี Hello ไหม ไม่มีทั้ง Hello ไม่มีทั้งซินา
แม่
ฮะ
ดื่มนมได้ไม้บรรทัดได้เล่นได้
ไม่ต้องหรอก
ได้
ไม่มีเลยอ่ะ เฮนไม่มีเลยเฮน
ชอบไหมนี้
เอาไปทำอ๋อเป็นอ๋อสำหรับเดินทาง
ไปบาไปนอน
เอาไปนอน นี่ไง
นอน
มันเป็นหมอนแล้วมันก็เป็นหนุนหัว แล้วก็ อันนี้นอนหมอนลง อันนี้ปิดตา นี่ อย่างงี้ นี่น่ารักนะ อย่างงี้ เปิดมา อันนี้ก็เป็นปิดตา อันนี้ก็หนุน นี่เป็นปิดตา นี่ก็หนุน MI กัดแน่นอน
มา
เออ ของหมาใช่ไหม น่าใช่ น่ารักอ่ะ
950
มันคือที่คนนั่งหรือ ไม่ใช่ มันเป็นคนนั่งนี่แหละ ไม่ใช่ของหมา
ได้ทั้งคนได้
โลโบ มันดัก อันนั้นกระจกระวัง ไปหวี
ขอ แค่ดูค่ะแค่ดู
มันลดจากราคา
อยากได้อ่ะ
เอาไปไหนอะ เอาไปใส่อะไรอะ อันนี้ก็น่ารัก
เอาไว้ใส่ของจริงๆ
อยากได้ที่ปิดตาไหม นี่อะไรอะ นี่เป็นตั้งใส่กระปุกครีมอะไรใดๆมั้ง
ขอไปดูอีกฝั่งหนึ่งยังไม่เห็นเลย
ไปตรง ไหน
ไปตรงนี้ชอบมากที่สุด ติดใจใช่ไหมติดใจชัวร์
ตรงไหน
แถวๆนี้ ชอบ ใช้ปากกา
โอ้ยเด็กยังไม่ใช้ปากกาค่ะ
หนูก็ใช้เขียนใหญ่เล่น หนูก็ใช้ ใหญ่ใหญ่เล่นไม่สน ก็ได้หน่อย
ใส่กุญแจ
คุณแต่
ใส่กุญแจรถเหมือนที่แบบของเราอะ
บ้า คุณแต่บ้า
กรมการ ขนส่งทางบก เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ เอกสารก็ได้แก่ สำเนา พาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ฉบับจริงมาด้วย สำเนาพาสปอร์ตที่เป็นหน้าแบบประวัติส่วนตัวเนาะ แล้วก็ บัตรประชาชนฉบับจริงค่ะ แล้วก็มี สำเนาใบขับขี่ พร้อมกับ ฉบับจริงมาด้วย และก็มีค่าธรรมเนียมประมาณ500นิดๆ แล้วก็มี ใครที่แบบมีทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ยที่แบบผู้หญิงอะที่เปลี่ยนชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยทะเบียนสมรสทะเบียนหย่าก็เตรียมสำเนามาด้วยนะคะ แล้วมีอะไรอีกวะเมื่อกี้
มีเงิน
ประมาณนี้แหละทุกคน
มีตัว ถ้าตัวมาไม่ได้ก็อำนาจ
มอบอำนาจได้นะคะ ถ้ามอบอำนาจก็เซ็นหนังสือมอบอำนาจแบบในบัตรประชาชนมาอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่า search ดูข้อมูลใน <laughs> เว็บของกรมขนส่งทางบก
ว่า
ทุกคน วนรถยังไม่พ้นโค้งตึกเลยอะเสร็จแล้ว
อืม
ได้แล้วใบขับขี่สากล
ปีหนึ่ง
พร้อมตะลุย ญี่ปุ่นฮอกไกโด
นั่นเป็นตึกที่ไปถ่ายที่
ตึก4นะคะทุกคนเตรียมเอกสารมาให้ครบแล้วก็ไปยื่นที่ตึก4เลยใช่ไหม
จริงๆสำเนาไม่ต้องอะไรเลยไม่มีสำเนาเลยถ้าตัวเองมา
อ๋อ ถ้าตัวเองมาไม่ต้องใช้สำเนาก็คือยื่นทุกอย่าง แล้วก็เขาก็ออกให้เลยเหรอ
เออ
ภายในกี่นาที
ไม่ถึงห้า
<laughs>
ที่ช้าเพราะกดตังค์เขาเอาตังค์มานี่ เออใช่
สรุปเสียเงินไป504 บาท
ใช่ทีนี้แฟนอยู่ซ้ายออกซ้ายแล้วเดี๋ยวตรงออกไป
โอเค เธอฉันยังไม่ยูเทิร์นเลย
เดี๋ยวออกไปก่อนออกไปก่อน
เออ ได้
ปัดซ้ายออกไปเลย โอเคแค่นี้แหละ
โอเค ไปไหนต่อ